คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอน ทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้ฉันทุกข์ยากลำบาก พระองค์ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ด้วยการหนุนใจซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า จากพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ คำถามยอดฮิตคำถามหนึ่งในชีวิตของคนเราก็คือ ทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้ฉันทุกข์ลำบาก แม้อาจจะมีคำตอบมากมายที่เป็นไปได้แต่ที่ชัดเจนมากข้อหนึ่งก็คือพระเจ้าอนุญาตให้เราเผชิญความทุกข์ยากลำบาก ก็เพื่อให้เราได้รับการหนุนใจเรียนรู้เข้าใจและสามารถหนุนใจคนอีกมากมายที่กำลังมีความทุกข์ยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ครับ บทเรียนที่เราควรรู้ในเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง พระเจ้าสร้างทุกสิ่งที่ล้วนดี พระองค์ไม่ได้สร้างสิ่งชั่วหรือความทุกข์ลำบากขึ้นมา สอง พระเจ้าสร้างมนุษย์มาดีให้มีเสรีภาพในการตัดสินใจแต่เขาตัดสินใจพลาดผิด สาม มนุษย์ต้องรับผลความบาปที่ทำนั่นคือความทุกข์ยากลำบากและความตาย สี่ พระเจ้ายังคงรักมนุษย์อยู่เช่นเดิม ทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกเพื่อช่วยมนุษย์ ห้า พระบุตรลงมารับสภาพอย่างมนุษย์รับโทษแทนทุกคนด้วยความตายบนกางเขน หก มนุษย์คนใดเชื่อและยอมรับความช่วยเหลือผ่านการไถ่บาปนี้ ก็จะรอดโทษบาป เจ็ด มนุษย์ทุกคนที่ยังอยู่ในโลกไม่ว่าจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่ ยังอยู่ภายใต้เคราะห์เดียวกัน แปด ผู้ที่เชื่อพระเจ้าได้รับสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้าและเผชิญกับความทุกข์ยากจนเป็นวิถีปกติที่ไม่ปกติที่เรียกว่า the abnormal normality เก้า พระเจ้ายังคงเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งในโลกนี้อยู่ ความทุกข์ยากลำบากจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวสำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ สิบ ผู้ที่เชื่อพระเจ้าต้องดำเนินชีวิตด้วยความรับผิดชอบและมีวินัยต่อการกระทำของตนเองเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากที่มาจากทางใดทางหนึ่งหรือหลายทางดังนี้ หนึ่ง เป็นการทดลองที่มาจากมาร สอง การข่มเหงที่มาจากมนุษย์คนอื่นๆ สาม การสนองกิเลสตัณหาที่มาจากเนื้อหนังของตัวเอง และสี่ การทดสอบที่มาจากพระเจ้าผ่านช่องทางต่างๆรวมทั้งในสามช่องทางข้างต้นด้วย สิบเอ็ด พระเจ้าทรงสามารถใช้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เชื่อ ทั้งที่ดีและไม่ดีรวมกัน ก่อเกิดผลดีในบั้นปลาย ดังนั้นถ้าชีวิตยังไม่ตายก็ยังไม่จบ อย่าบ่น อย่าท้อ หรืออย่าด่วนสรุป สิบสอง พระเจ้าจะให้ความทุกข์ลำบากของเรายุติลง และพิพากษาความบาปชั่วที่มนุษย์ทำ หนึ่ง ผู้เชื่อพระเจ้ารับการไถ่แล้ว ไม่ถูกลงโทษ แต่รับการลงวินัยหากทำผิดพลาด สอง ผู้ไม่รับการไถ่บาปช่วยเหลือ จะต้องรับการลงโทษตามบาปของตนเป็นทุกนิรันดร์ สิบสาม พระเจ้ายังอดทนรอคอยให้มนุษย์ทุกคนกลับใจจากบาปด้วยความรัก เป็นเหตุให้ผู้เชื่อทุกคนยังต้องทนทุกข์อยู่ในโลกชั่วคราวนี้ต่อไปอีกชั่วขณะหนึ่ง สิบสี่ พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งดีเลิศไว้ให้กับผู้เชื่อทุกคน แบบที่จะทำให้เราลืมความทุกข์ยากลำบากของเรา เพราะเอามาเปรียบเทียบอะไรกันไม่ได้เลย สิบห้า พระเจ้ายังคงสถิตอยู่กับเราและพร้อมช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ในยามที่เราไม่รู้สึกเช่นนั้น เมื่อเรา หนึ่ง ถูกปฏิเสธ ทอดทิ้ง สอง ถูกดูถูกเหยียดหยามและอับอาย สาม ถูกทำให้ผิดหวัง ใจแตกสลาย สี่ ถูกแย่งชิง ถูกโกง จนหมดสิ้นทุกอย่าง ห้า ถูกทำร้าย เจ็บปวด หรือเจ็บป่วย และอีกมากมาย สิบหก เราผู้เชื่อในพระเจ้า ต้องเชื่อวางใจในพระเจ้า และในความรักของพระองค์จนถึงที่สุด และต้องตัดสินใจว่าเราจะให้ความทุกข์ลำบากที่เกิดกับเรานั้น ทำให้เรา bitter ขมขื่น และย่ำแย่ลง หรือ better ชื่นชมและดีขึ้น สิบเจ็ด เราผู้เชื่อพระเจ้าต้องใช้ชีวิตชั่วคราวในโลกนี้ เป็นโอกาสก่อเกิดผลกระทบที่ดีอย่างถาวรต่อคนอื่นๆ ทั้งที่เชื่อและยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า โดยหนึ่ง ช่วยบรรเทาความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของคนรอบตัวและคนที่เราช่วยได้ สอง ช่วยคนรอบตัวเราและในโลกนี้ให้ได้รับความรอดนิรันดร์จากพระเจ้า และ สิบแปด เราต้องให้ความทุกข์ยากลำบากทั้งหลายที่เกิดกับเรา หล่อหลอมให้เราเป็นคนอย่างที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราเป็นและทำ โดยหนึ่ง เป็นบุตรที่รักของพระองค์ที่รักพระองค์และคนอื่นที่พระองค์ทรงรักเช่นกัน สอง เป็นผู้แทนของพระองค์ที่เชื่อฟังคำตามพระบัญชาของพระองค์ด้วยความยำเกรง พี่น้องที่รักครับ วันนี้ขอให้คุณหยุดถามสักทีว่าทำไมพระเจ้าจึงทำให้ฉันทุกข์ยากลำบากเช่นนี้ และปล่อยให้ความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของคุณเสียไปเปล่าๆ จงใช้มันสร้างชีวิตของคุณให้แข็งแกร่ง และขัดเกลาคุณให้มีวุฒิภาวะ มีคุณภาพ และมีคุณค่าต่อพระเจ้าและผู้อื่น โดยให้เริ่มต้นจากก้าวง่ายๆ ผ่านการพูดหรือการทำบางอย่างที่หนุนใจคนที่กำลังมีความทุกข์ลำบากในชีวิตของเขาสักคนหนึ่ง จะดีไหมครับ ถ้าคุณเห็นดีด้วย ก็อย่ารีรอ จงรีบลงมือทำได้เลย ณ บัดนี้คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรักษ์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ